สี่สิบพันเจ็ดร้อยสิบสอง
ไหนคะ
จากกำแพงเพชรครับผม
อู้ FC พี่หน่อยใช่ไหมคะ
จ้า
อืมผลอะไรมาขายคะพี่หนิง
แตมค่ะ
ลูกค้าจำได้ไหมว่ามีกี่เล่ม
ของ ของลูกค้า
สิบเล่มค่ะ
สแตมป์ทั้งหมดสิบเล่มนะคะ
อ่า
ยอดนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
เอ่อพอลดเปอร์เซ็นต์แล้วจะเหลือสองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสามเดี๋ยวทางร้านตัดเป็นสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยค่ะ
เลยเลยเลย
ไม่ถูกเลยจะไปสองหมื่นสองสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยค่ะพี่
ครับผม
อ่า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ
เอาไปเลยก็ได้ค่ะพี่
เหมือนในคลิปเลยไหมคะ
แต่ไม่เหมือนตรงว่าหนิงเป็นพี่สาวเขาแค่นั้นเอง
อ่าฮะอันนี้พี่สาวคุณหน่อยค่ะ